ผลการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี กันยายนที่ผ่านมา เฟดยังย้ำจุดยืนเข้มงวดนโยบายการเงินควบคุมเงินเฟ้อ ยอมแลกแม้อัตราว่างงานอาจกลับมาสูงขึ้น ตลาดหวั่นค่ะว่าเศรษฐกิจโลกอาจเข้าสู่ภาวะถดถอยเชิงลึก เราจะผ่านพ้นช่วงเวลายากลำบากแบบนี้อย่างไรดี ร่วมหาคำตอบกันได้ในรายการปรับพอร์ตประจำเดือนตุลาคมค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนักลงทุนทุกท่านสู่รายการปรับพอร์ตประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เข้าสู่เดือนที่ สิบ ของปีกันแล้ว ที่เราจะมาบอกกับผู้ลงทุนเหมือนเดิมนะคะ ว่าอะไรควรเพิ่มอะไรควรลดในเวลานี้ค่ะ บรรยากาศการลงทุนเดือนกันยายนเรียกได้ว่าเจ็บปวดใจกันเหลือเกิน เพราะหุ้นหลายประเทศนะคะ ต่างทิ้งตัวลงอย่างหนักในแทบจะทุกพื้นที่เลยทีเดียว ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะคะ ก็เพราะว่าผลการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เมื่อวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานี่แหละค่ะ เหล่าคณะกรรมการเฟดยังคงย้ำจุดยืนเข้มงวดนโยบายการเงิน เดินหน้าควบคุมเงินเฟ้ออย่างไม่หยุดยั้งค่ะ ด้านประธานเฟดนะคะ คุณเจโรมพาเวลถึงกับให้สัมภาษณ์ว่าการขึ้นดอกเบี้ยในวัฏจักรนี้ยังไงก็คงต้องมีเจ็บมีปวดกันบ้าง และจะยอมแลกนะคะกับภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงและอัตราว่างงานที่สูงขึ้นด้วยซึ่งทั้งหมดนี้ทำไปนะคะ ก็เพื่อดึงเงินเฟ้อสหรัฐที่อยู่สูงสุดใน สี่สิบ ปีให้กลับลงมานั่นเองค่ะ แน่นอนว่านะคะ เมื่อตลาดได้ฟังดังนั้นก็ถึงกับออกอาการตกใจอยู่ไม่สุดกันเลยทีเดียว เลือกเทขายหุ้นออกมาอย่างมากแม้หลายต่อหลายคนนะคะ จะเก็งกันไว้อยู่แล้วก็ถือว่ายังไงเฟดก็ต้องออกท่าเข้มงวดแบบนี้สำหรับรายละเอียดการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี กันยายนนะคะ ได้แก่การปรับขึ้นดอกเบี้ย เจ็ดสิบห้า basis point หรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งที่ สาม ต่อเนื่องตามคาดการณ์ค่ะ เป็นผลให้กรอบดอกเบี้ยสหรัฐปัจจุบันขยับขึ้นสู่ระดับ สามเปอร์เซ็นต์ ถึง สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงสุดนับตั้งแต่ปี สองพันแปด เลยค่ะขณะ dot plot ค่ะ ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้คาดการณ์การปรับขึ้นดอกเบี้ยโดยเหล่าคณะกรรมการเฟดถูกปรับขึ้นในการประชุมครั้งนี้ด้วยนะคะ โดยมองว่า Terminal Rate ดอกเบี้ยขั้นสุดที่จะปรับขึ้นไปได้ในปี สองพันยี่สิบสาม จะอยู่ที่กรอบ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ และหลังจากนั้นนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เฟดจะปรับลดดอกเบี้ยลง สาม ครั้ง และอีก สี่ ครั้งนะคะ ในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะและสำหรับดอกเบี้ยนะสิ้นปีนี้ตามค่ามัธยฐานแล้ว เฟดคาดว่าจะอยู่ที่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายความว่าอีก สอง ครั้งการประชุมที่เหลือในปี สองพันยี่สิบสอง คือเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม เฟดจะต้องปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกอย่างน้อยรวม หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ด้วยความเข้มข้นของเฟดในระดับนี้แน่นอนว่านักลงทุนต่างกังวลล่วงหน้ากันไปแล้วระดับหนึ่งค่ะ ว่าเศรษฐกิจสหรัฐนั้นน่าจะเข้าสู่ภาวะถดถอยเชิงลึก หรือหลายๆคนที่อาจจะเรียกกันว่า Deep Recession บ้าง Hard Landing กันบ้างนั่นเองค่ะทีนี้นะคะเรามารีวิวผลตอบแทนเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิ้นสุด ยี่สิบหก กันยายนกันบ้างค่ะ ผลตอบแทนรายสินทรัพย์และรายประเทศกันยายนค่ะ อาจดูเป็นเหมือนเรื่องน่าเศร้าเสียใจนะคะสำหรับนักลงทุนกันอีกแล้วค่ะ เพราะไม่มีสินทรัพย์เสี่ยงหลักใดเลยที่สามารถสร้างผลตอบแทนเป็นบวกได้ในเดือนนี้ มีเพียงดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นค่ะ ที่สามารถสร้างผลตอบแทนเป็นบวกได้ นั่นก็เพราะบรรยากาศลงทุน Risk Off นะคะ ตามที่ได้เล่าไปทำให้นักลงทุนนั้นเลือกเทขายหุ้นและหันมาถือเงินสดแทนค่ะ ทำให้ดอลลาร์ในเดือนกันยายนนั้นแข็งค่าขึ้นถึง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ Cash is King อีกแล้วค่ะในเดือนนี้ ในส่วนสินทรัพย์ที่ปรับตัวลงแรงที่สุดนั่นคือน้ำมันค่ะ เนื่องจากความกังวลว่าการจับจ่ายใช้สอยอาจชะลอตัวลงเร็ว เป็นผลทำให้ต้นทุนการผลิตลำดับแรกๆ นั่นก็คือน้ำมันปรับตัวลงหนักก่อนใครเลยค่ะ โดยในเดือนกันยายนนั้นราคาน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ ร่วงหนักถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ และตามมาด้วยหุ้นจีนค่ะ ดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ China ปรับตัวลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะความกังวลว่าเศรษฐกิจเบอร์สองของโลกน่าจะชะลอตัวลงตามเช่นกัน เนื่องจากมาตรการกระตุ้นภาครัฐบาลจีนที่ออกมาได้ไม่หนำใจเพียงพอสำหรับนักลงทุนค่ะ ตัดมาที่ฝั่งหุ้นสหรัฐบ้างนะคะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวลง เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในเดือนนี้ โดยหุ้นกลุ่มเติบโตยังคงเป็นกลุ่มที่ถูกลงโทษหนักเช่นเคย เนื่องจากความกดดันอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ หรือเรียกสั้นๆว่ายิวนะคะ มีการปรับตัวสูงขึ้น โดยยิวพันธบัตรสหรัฐอายุ สอง ปีค่ะ ซึ่งสะท้อนนโยบายการเงินในปัจจุบันได้ปรับตัวขึ้นทะลุเหนือ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยสูงสุดในรอบ สิบห้า ปีค่ะ ในขณะที่สินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำที่ควร perform ได้ดีในสถานการณ์แบบนี้กลับถูกเทขายเช่นกันนะคะ เนื่องจากดอลลาร์ที่แข็งค่านี่แหละค่ะ เป็นปัจจัยกดดันสำหรับทองนั่นเอง มาต่อกันที่ผลตอบแทนรายกลุ่มอุตสาหกรรมบ้างนะคะ เราใช้ดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ All Country World รายกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีสัดส่วนของหุ้นสหรัฐค่อนข้างสูง เพื่อวัดผลตอบแทนในมิตินี้ จึงทำให้ภาพรวมรายกลุ่มอุตสาหกรรม จึงดูปรับตัวลงไปทุกกลุ่มเลยทีเดียว โดยกลุ่มที่ outperform ที่สุดค่ะ คือหุ้นกลุ่มเชิงรับหรือ defensive ได้แก่กลุ่มสุขภาพ กลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภค และกลุ่มสาธารณูปโภคค่ะในขณะที่กลุ่มอ่อนไหวต่อวัฏจักรเศรษฐกิจหรือ cyclical นะคะ ปรับตัวลงหนักสุดค่ะ ได้แก่กลุ่มพลังงาน กลุ่มต้นสายการผลิตและวัตถุดิบ และกลุ่มอุตสาหกรรม โดยกลุ่มพลังงานนะคะ ปรับตัวขึ้นได้เพียงสั้นๆค่ะ ในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกของเดือนกันยายน ก่อนกลับมาทิ้งตัวดิ่งเพราะความกังวล Deep Recession ในเวลาถัดมา เรามาในส่วนของผลตอบแทนพอร์ตแนะนำกองทุนรวมและ อี ที เอฟ กันบ้างนะคะ ว่าเป็นอย่างไรในเดือนกันยายนค่ะขอเริ่มที่พอร์ตแนะนำกองทุนรวมก่อนนะคะ ผลตอบแทน Month to Date เดือนกันยายน สิ้นสุด ยี่สิบสาม กันยายนค่ะ ปรับตัวลง สองจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังคง outperform ดัชนีอ้างอิง เอ็ม เอส ซี ไอ All Country World ที่ปรับตัวลงถึง เจ็ดจุด สามแปดเปอร์เซ็นต์ และเป็นผลให้ผลตอบแทนของพอร์ตแนะนำกองทุนรวม นับตั้งแต่จัดตั้งรายการของเรามานะคะ ภาพรวมติดลบอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับดัชนีอ้างอิงที่ลงไปถึง สิบเก้าจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่เป็นเช่นนี้นะคะ เนื่องจากพอร์ตมีการปรับลดน้ำหนักในหุ้นสหรัฐลงเมื่อครั้งที่ผ่านมา ทำให้สัดส่วนของสภาพคล่องในพอร์ตนั้นสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับตาราง performance attribution นะคะ ซึ่งแสดงผลตอบแทนของแต่ละกองทุนค่ะ ค่าเหล่านี้เป็นการคำนวณโดยนำผลตอบแทนกองทุนคูณกับสัดส่วนที่ลงทุนและมีการปรับระหว่างทางเข้าไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อที่จะดูว่าแต่ละกองทุนในสัดส่วนต่างกัน ให้ผลตอบแทนแก่พอร์ตในเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่กันบ้าง กองทุนที่ถือไว้ส่วนใหญ่สร้างผลตอบแทนได้เป็นลบนะคะ ตามบรรยากาศการลงทุนที่ไม่ค่อยดีนักในเดือนกันยายนค่ะ โดยกองทุนที่ปรับตัวลงหนักที่สุดคือกองทุนหุ้นจีน บี ชัย อี คิว จากบลจ.บัวหลวงค่ะ ตามมาด้วยกองทุนหุ้นเวียดนาม ที เอ็ม บี อี เอส เวียดนาม จากบลจ. Eastspring ทั้งสองกองนะคะ ก็รับผลกระทบเชิงลบจากบรรยากาศตามที่ได้กล่าวไปในเมื่อช่วงต้นรายการค่ะ ขณะที่หุ้นกลุ่มสุขภาพบ้างนะคะ กองทุน เค เอฟ เอช เอช Care ขีด เอ และหุ้นโลกคุณภาพดี ยู อี เอส จี ถือว่าค่อนข้างทำได้ดีนะคะ แม้ผลตอบแทนติดลบก็ตาม เนื่องจากทั้งสองกองทุนนั้นมีสัดส่วนอยู่ในตลาดพัฒนาแล้วค่อนข้างมากค่ะ ส่วนกองทุน แอล เอช ดี บี ซึ่งเป็นกองทุนหุ้นสหรัฐธีมปันผลและซื้อหุ้นคืน เรามีการลดน้ำหนักไปในวันที่ หนึ่ง กันยายน แต่ก็ยังมีส่วนของ performance ที่ติดตามมาบ้างในช่วงคำนวณผลอยู่เล็กน้อยค่ะ ถัดมาค่ะสำหรับพอร์ตแนะนำกองทุน อี ที เอฟ ผลตอบแทน Month to Date กันยายน สิ้นสุด ยี่สิบหก กันยายนนะคะ ปรับตัวลง ลบ สี่จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ว่ายัง outperform นะคะ เมื่อเทียบกับดัชนีอ้างอิง เอ็ม เอส ซี ไอ All Country World ที่ทิ้งตัวหนักถึง ลบ แปดจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และเป็นผลให้นะคะ ผลตอบแทนของพอร์ตแนะนำ อี ที เอฟ นับตั้งแต่จัดรายการมา ภาพรวมติดลบอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับดัชนีอ้างอิงที่ทิ้งตัวหนักถึง ลบ ยี่สิบจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะโดยในส่วนของ performance attribution แทบไม่มี อี ที เอฟ กองไหนเลยนะคะ ที่สามารถสร้างผลตอบแทนได้เป็นบวกในเดือนกันยายน โดยกองทุนที่ปรับตัวลงหนักที่สุดเลย คือกองทุน วี ที Vanguard Total World Stock Index Fund อี ที เอฟ ซึ่งลงทุนในหุ้นโลก โดยดึงผลตอบแทนของกองทุนลงไปลบ หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ความกังวลในตลาดนะคะ กดผลตอบแทน อี ที เอฟ อื่นๆในพอร์ตแนะนำเช่นกันค่ะมาถึงส่วนสำคัญค่ะ มุมมองการลงทุนและการปรับพอร์ตในเดือนตุลาคมว่าควรจะมีอะไรเพิ่มอะไรลดกันบ้าง สำหรับมุมมองการลงทุนในเดือนตุลาคมนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เราเชื่อว่าความผันผวนจะยังคงอยู่ในระดับสูงต่อไป เนื่องจากความกังวลการเข้มงวดนโยบายเพื่อกำราบเงินเฟ้อคงไม่ได้เกิดแค่ในสหรัฐเท่านั้นนะคะ แต่อาจเกิดไปในหลายประเทศทั่วโลกอีกด้วย เพราะนอกจากเรื่องของเงินเฟ้อแล้ว ประเด็นเรื่องการอ่อนค่าของค่าเงินเทียบกับดอลลาร์ก็เป็นอีกปัจจัยนะคะ ที่ทำให้ธนาคารกลางนอกเหนือจากเฟดต้องหันมาเร่งขึ้นดอกเบี้ยกันค่ะ สอง ค่ะ เราอาจเริ่มต้นเห็นสัญญาณการชะลอตัวของเงินเฟ้อมากขึ้น ตามราคาพลังงานที่ปรับตัวลดลง และอุปสงค์ที่อาจชะลอตัวตามต้นทุนทางการเงินที่สูงขึ้น แต่ประเด็นนี้นะคะสำหรับเดือนตุลาคมแล้วอาจจะยังเร็วเกินไปค่ะ ที่จะใช้ในการตัดสินว่าเฟดนั้นจะหันมาลดท่าทีความเข้มงวดลงหรือไม่ สุดท้ายนะคะ เรายังคงเน้นกลยุทธ์ในหุ้นกลุ่มเชิงรับ Defensive และยังคงเน้นถือสภาพคล่องในช่วงเวลานี้ค่ะ ด้วยมุมมองการลงทุนตามที่ได้กล่าวไปนะคะสำหรับพอร์ตแนะนำกองทุนรวมทำให้เรายังคงมองภาพการลงทุนแบบระมัดระวังค่ะ เราเลือกตัดสินใจลดน้ำหนักหุ้นเวียดนามกองทุน จี เอ็ม บี อี เอส เวียดนามลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อลดผลกระทบจากสหรัฐ และนำส่วนนี้ไปถือไว้ในส่วนสภาพคล่องแทน ซึ่งจะทำให้น้ำหนักเริ่มต้นของกองทุน เอ เอส พี ดี Plus เพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะและในส่วนของกองทุนอื่นๆนะคะ ยังคงให้น้ำหนักเท่าเดิมค่ะ หรือคำแนะนำถือได้แก่ ยู อี เอส จี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เค เอฟ เอช เอช แคร์ เอ สิบเปอร์เซ็นต์ บี ชาย อี คิว สิบเปอร์เซ็นต์ และ Jumbo ยี่สิบห้า อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยคงมุมมองในหุ้นกลุ่ม Defensive และหุ้นเติบโตคุณภาพดีไว้ในพอร์ต ขณะกระจายการลงทุนในจีน เวียดนาม และไทย เพื่อหาโอกาสสร้างผลตอบแทนในระยะสั้นค่ะ มาต่อกันที่พอร์ตการลงทุนกองทุน อี ที เอฟ ตุลาคมกันบ้างนะคะสำหรับสัดส่วนพอร์ตแนะนำกองทุน อี ที เอฟ เช่นกันเลยค่ะ ใช้กลยุทธ์เดียวกันตามมุมมองที่เราให้ไว้เลย โดยเรานะคะเลือกลดน้ำหนักทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในกองทุน วี เอ็น เอ็ม VanEck เวียดนาม อี ที เอฟ และนำส่วนนี้ไปถือไว้ในส่วนสภาพคล่องแทนเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับน้ำหนักของกองทุน อี ที เอฟ อื่นๆ เราคงไว้ที่เท่าเดิมเลยนะคะ ได้แก่ วี ที อี ที เอฟ หุ้นโลก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ แอล วี อี ที เอฟ หุ้น Healthcare สิบเปอร์เซ็นต์ เอ็ม ซี เอช ไอ อี ที เอฟ หุ้นจีน สิบเปอร์เซ็นต์ และ เซ็ต ห้าสิบ หุ้นไทยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และทั้งหมดนี้คือรายการปรับพอร์ตประจำเดือนตุลาคมที่ภาพการลงทุนยังคงท้าทายนักลงทุนอย่างไม่หยุดยั้ง แต่ไม่ว่าตลาดจะแย่สักแค่ไหนนะคะกำลังใจของเราในเรื่องของการลงทุนต้องสู้ไม่ถอยต่อไปในไตรมาสสี่ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ ผ่านช่องทาง Facebook Page และ YouTube ช่อง InnovestX ของเรานะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางไว้ เพื่อไม่ให้พลาดทุกการอัปเดตข่าวสารจากพวกเราค่ะ ที่พูดมาทั้งหมดเป็นเรื่องของการลงทุนนะคะ และการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงค่ะ ผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลตอบแทนที่จะได้รับในอนาคตนะคะ กองทุนบางกองค่ะ มีการกระจุกตัวในหมวดอุตสาหกรรม ดังนั้นจึงมีความเสี่ยงที่การลงทุนอาจมีการกระจุกตัวอยู่ในอุตสาหกรรมสูงตามไปด้วยค่ะ หลายกองทุนนะคะ ลงทุนในต่างประเทศอาจมีความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยน หรือมีต้นทุนป้องกันความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรจัดพอร์ตการลงทุนและกระจายการลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่รับได้ค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ ขอขอบคุณนักลงทุนทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามรายการปรับพอร์ตของเรามาอย่างต่อเนื่องจนเข้าสู่เดือนที่ สิบ ของปีกันแล้ว ทางทีมงานนะคะ รับปากเลยนะคะว่าจะนำเสนอสิ่งดีๆ มีประโยชน์ให้กับผู้ลงทุนต่อไป ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีและมีความสุขในการลงทุนให้พอร์ตกลับมาเขียวขจีอีกครั้ง สำหรับวันนี้เฟิร์สและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ